สวัสดีตอนเช้านี้นะคะ กำลังจะไปตลาดนะคะ ไปเดินหาดูของนะ
สิบบาทครับ
บีบได้เนาะ
ได้ค่ะ น้องกันก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอฝากไว้
มันจะเป็นตลาดขายมือสองค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็คนที่มาส่องพระเนี่ยจะเยอะจริงๆนะคะ แต่โรสมาเนี่ยนะเราจะมาดูผักค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะเอาผักจากของเขานะมาขายราคาถูกๆค่ะ ตลาดที่เนี่ยมันของถูกจริงๆนะคะ รถได้ขี้เหล็กต้มมานะ เขาต้มเองนะคะ ยี่สิบบาทเองค่ะ
Para Lucía.
Hola.
ไหนไหนนาลูซี่อยู่ ไหน
Qué chulo.
อ๋ออยู่นี่มีชื่อด้วย
Lucia tan grande.
Lucía, ¿cuál es? La grande de todo.
Sí.
¿Y papá?
Papá está por aquí.
Es pequeñito. <laughs>
อาหารเช้าของโรสเนี่ยจะได้เป็นยำถั่วพูนะคะ ที่เก็บมาจากสวนของพี่หนึ่งนะ
Car.
ทำไม
ทำไมไม่กินเหรอ
ก็เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอ
Mira,
เผ็ด
Mira, tam.
เผ็ดนิดเดียว
นิดเดียว
Mira.
อ้ำอ้ำพักแล้วจะมีแรงไปเดินเล่น
Eva, Eva no, cuando por la estaba por no se te ve.
อืมทำไมเอว่าเป็นไร
No.
อืม อืมแม่เผ็ด อืม
เก่งวะ
เผ็ดมาก
เฮ้ย โอ้
บางวง บาง
พอสายๆหน่อยค่ะ คุณสามีก็บอกว่าให้อาบน้ำแต่งตัวนะ เราจะไปที่ไทยวัสดุกันค่ะ คุณสามีเนี่ยเขาจะไปดูผ้าม่านให้คุณแม่เขานะคะ คุณย่าค่ะ ท่านซื้อผ้าม่านไปนะ แล้วมันโอเคสวยมากเลย ท่านก็เลยบอกว่าให้ไปดูเพิ่มให้อีกหน่อยซิอยากได้อีกค่ะ ก็มาแวะทานอาหารกันง่ายๆที่บิ๊กซีค่ะ ส่วนคุณสามีพอทานเสร็จแล้วเนี่ยจะขอไปดูกระเป๋าเดินทางที่โฮมโปรค่ะ เขาก็ไปของเขาคนเดียวนะ เพราะว่าเราขี้เกียจจะตามไปแล้วค่ะ นั่งรอที่นี่เลย อยู่รอที่บิ๊กซีจนกระทั่งเย็นนะคะ รถก็เลยบอกว่าให้ไปรอรับเอวาด้วยค่ะ เพราะเลิกเรียนแล้วนะ ก็พากันมาที่บ้านค่ะ มาทานผลไม้ เพราะว่ารถซื้อมาไว้หลายวันแล้วนะ ก็จะต้องรีบกินกันแล้วค่ะ
Una frutta también, ¿eh? No solo me la llaves, ¿eh?
แตงโม
Vale.
No.
มาดู
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยแต่มาดูอืม La mente que bola. Hello. ที่ลูซี่ค่ะ ที่เอวาค่ะ ที่ปัวค่ะอายุแปดขวบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บอกชื่อสิ ชื่อที่ลูซี่ชื่อเอวาค่ะ พี่ขวบพี่ชอบสีอะไร สีฟ้า สีฟ้า พี่ชอบสีม่วงกับสีฟ้าค่ะ แตงโม ชอบกินแคนตาลูปค่ะ โอเค เอาไว้ละโอเค บ๊ายบาย เป็นไงไก่ป้าป๋าอร่อยเปล่า อร่อย
จะนอนห้องนี้
สองคนนะนะ
อืม
แน่ใจ มันใส่หมอนไม่ถูกทางเนี่ย
Baka, baka. Baka, baka. Baka, baka.
ให้อ้วนป้อนให้นะคะเอฟซีเขาแบบขี้งอนตื่นมาก็งอนต้องมีคนเอาใจ
Lucy.
อ้าปากสิลูกอ้าปากกินดีๆลูก ปล่อยช้อนสิ
Venga, menos que está cayendo un montón, ¿eh?
Piemini poi del del mosquito.
ชอบอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวแม่มานะ
โอเค
Lucy, chócame.
มาจะได้
Choca. Ah.
กินข้าวให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวไปบิ๊กซีกัน บ๊ายบายค่ะ พอช่วงสายหน่อยเนี่ยรถก็ไปที่คลินิกตรวจสภาพหน้านะคะ เพราะว่ามีกระขึ้นมาเพิ่มขึ้นที่จุดที่เคยทำแล้วนะคะ ส่วนคุณสามีเนี่ยเขาก็มาขอนวดผ่อนคลายนะคะ แต่ว่าจัดหนักไปหน่อยค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่
เยี่ยมมันละปากนะ
ต้องให้มันแห้งก่อน
ไปแวะรับเด็กๆและคุณยายค่ะ พากันมาที่บิ๊กซีนะคะ มาหาซื้อของสดค่ะ วันนี้คุณสามีเขาอยากจะกินหมูกระทะนะคะ พอมาถึงบ้านเนี่ยก็มาจัดเตรียมอาหารสดค่ะ จะหมักไว้นะ จะได้หอมๆแล้วก็ละมุนลิ้นค่ะ รถก็ไม่ลืมที่ต้องมาเก็บผักนะคะ สวนที่ปลูกไว้เนี่ยมันจะมีผักผักชีแล้วก็ใบกะเพราโหระพาทั้งหมดเลยนะคะ รถก็เก็บผักพวกนี้เอาไปทำหมูกระทะนะ ผักบุ้งก็เช่นกันค่ะ ยอดนี่งามสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ดกด้วยค่ะ เราก็จะได้หมูกระทะจากสวนของเรานะคะ
ดึงดึงดึง อย่างนี้
เก็บผักบุ้งมาเยอะมากนะ ก็เลยเอามาทำเป็นผักบุ้งไฟแดงให้คุณสามีกินกับน้ำตกหมูคู่กันค่ะ วันนี้พี่ชายเขาก็จะมานั่งกินด้วยนะคะ ก็จะรวมตัวกันเลยค่ะ
เอว่า เอว่า
ล้างมือแล้วใช่ไหม
ล้างมือแล้วแต่รู้ไม่ล้าง
เด็ดเด็ดผักบุ้งใส่ โดนนะร้อนนะ ใครมาใครมา
เลิกเหรอ
ซื้อไก่ย่างมา ดื้อว่ะ
ไม่ดื้อ
ไก่ย่างนะ เหี้ยอะไรนะ เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
ดูสิอย่า
น้ำมันไม่ร้อนเลยอ่ะไฟไม่พุ่ง
อ้วนมาตอนไหนอะ
อ้วนดูนี่
อ้วนมาตอนไหนอะ อ้วนมานานยัง
ครับ เอาไก่ย่างนะ
นี่นี่
พอเช้าวันใหม่เนี่ยคุณสามีเขาก็มาเริ่มทำงาน เพราะว่าจะติดกล้องวงจรปิดค่ะสามตัวเลยนะคะ เวลาช่วงที่อยู่สเปนค่ะ จะได้มีเวลาส่องดูบ้านตัวเองให้หายคิดถึงนะว่าบ้านเราเป็นยังไงบ้างตอนช่วงที่เราไม่อยู่เมืองไทยค่ะ
Casa verde.
Mm,
Y quería mi papá.
vale.
Y cuando estés viniendo.
Pero ahora estamos juntos siempre.
Sí.
Sí, sí, sí.
Y, estamos... y abuela.
Abuela tienes dos. Una que está aquí ahora y otra que está en, en Santeiro.
Que está hablando de español.
Que tienes mucha suerte, claro. Tienes una abuela que habla en tailandés y otra abuela que habla en español. ¿Eh? Y tú hablas en tailandés y hablas en español también.
Ah, ok.
Que es muy listo.
Tú sabes aquí.
A ver, ahora déjame mirar una cosita. Que tengo que mirar las cosas y ya vamos ahora, ¿vale?
Papá, mírame.
Oh.
มีจิ้งจกกี่ตัวนับใหม่สิ
เนี่ยเห็นไหม
ไหนอ่ะ
ตรงนี้มี
ไหนนับสิ
เยอะ
นับสิมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
แปดตัวเลยเหรอจิ้งจกมันเยอะขนาดนี้โอ้โห
ตอนที่ ที่มีอยู่นะแต่งงนี้หมด
เยอะ
ไป
ไป ทั้งรถ
ลงดีๆนะคะ เดี๋ยวร่วง นี่นะคะเราจะมาทานอาหารค่ำกันที่นี่นะคะ หน้าปากซอยบ้านรถเองนะยำโด่งคาเฟ่นี่ค่ะ สามีเขาถามทุกคืนเลยนะ มันมีอะไรอยู่บนนั้น <laughs>